พี่หมอขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าชะโง่ชะโง่ให้พี่หมอก่อนชะโง่พี่หมอชะโง่ก่อน
นี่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 อ้าว
ลำลาก่อนลำลา
อ่าผมต้องกลับก่อนนะจ๊ะเพราะว่าผีกำลังเข้าคนที่บ้านอยู่ ต้องไปทุบศาลด่วนเลย โอเค
พี่พี่หมอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณดรฟิชด้วยนะครับ
หมอน้องขอบคุณมากครับพี่ครับ พี่หมอน้องขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ดรฟิช
ดรฟิตเอามามันค้างมั้ยน่ะ มายังมายัง ค้างไหม
โอ้
ไม่ค้างนะ
คนคอมเมนต์เยอะมากเลยขอบคุณคร
โอ้โหคนรัอเฟด้าเยอะมาก
บขอบคุณครับ
มีแต่คนรอเฟด้าตอนเนี้ย
รอบที่แล้วมาผมแบบ ดีใจมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเป็นตัว รอบนี้มาแบบเป็นตัวเป็นตนเลย
อ่ะ นั่งเอง
อ่า แล้วก็คือราคาเนี้ยก็คือไม่เคยให้กับใครมาเลย
อืม
ให้เฉพาะพี่กันจอมพลังนะครับ สบู่เฟด้านะทุกคนวันนี้นะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะทุกคนตัวนี้นะครับ มันแบบ ทุกคนน่าจะรู้กัน
ด้านด้านหลังเขียนจริงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทุกคน
อ่ะข้างหลังเขียนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ แต่ใน LIVE พี่กันจอมพลังวันนี้เอาไปครับเจ็ดสิบเก้าบาทครับทุกคน
โอ้โห หายเยอะมาก แบบหายไปเยอะมากแล้วทุกคนดูดิแพ็กเกจคือแบบดูดิตัวของเขาว่าหรูหราตัวกล่องก็แบบสบู่แบบหรูหรามาก
เยอะจริงๆ
เฮ้ย
นี่ทุกคนแล้วดูฟองของเขานี่ทุกคนดูเห็นไหมนี่
นะ
โอ้โหฟองนุ่มมากอ่ะ
จริง
นี่
ไม่เคยเห็นฟองแบบนี้
เฮ้ย
ปกติเนี่ย
ยืดมากมันนุ่มมากครับพี่
โอ้โห
นี่
เป็นมูสโฟมเลยอ่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ถ้าถึง หนึ่งพัน บ้านพี่เบนซ์อาปาเช่บอกว่าจะหน้าดำล้างหน้าให้ผมดูใน LIVE
เอ้ย
ถึงอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
เอ้ยอย่านิ่งเด้เออ
อ่ะไปสัญญากันตอนไหนแล้วแม่เอ้ย
คุยกับกูเมื่อไหร่อะเนี่ย คุยตอนไหนเอาละเพื่อนน้องชายคนนี้ได้ได้หนึ่งพันบ้านปุ๊บ
<laughs>
ไปเอาท่อรถมาป้ายหน้าพี่เลย
เอาละครับกดได้เลยครับที่ตะกร้าใครเป็น หน้าไม่ขาวอาจารย์ไข่นะครับทุกคนเอาตัวนี้ไปเปิดผิวไปเคลียร์ผิวได้นะครับทุกคนครับนี่ตัวนี้เลยสบู่เฟด้านะครับทุกคน
โอ้โหแล้วฟองโคตรนุ่มเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเขายืดด้วยนะ
เฮ้ยน่าสนุกอ่ะ
อืม
ใช่เขายืดด้วยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ฟองแบบแบบ อ่ะผมบอกเลยผมสบู่เนี่ยผมไม่เคยเจอฟองแบบนี้แบบนี้ที่ไหนนะ
ครับ
ปกติสบู่ก้อนมันไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะ
เฉพาะแค่ที่นี่เลย ใช่
เออ
เดี๋ยวพอเก้าร้อยบ้านเราตะกร้าลงให้มันเลยนะ
ยิ่ง
เดี๋ยวถึงพัน
ดูดิ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยสี่ร้อยแล้ว
คน คนเข้าไปอยู่ด้านในอ่ะตอนนี้ สี่ร้อยคนเจ็ดสิบเก้าบาทจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเฟด้าทุกคนรู้อยู่แล้วของเขาคือ
อืม
ในใครเอาไม่ลงอะอะ
อ่าเอาไม่ลงเอา
อ่า
ในใน
ไม่ลง
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
TikTok อะ ใน TikTok อะใครเอาเขาไม่ลงเขาคือ
นั่นเหนียวด้วย
ถ้า
ใครเอาเขาไม่ลงจริงทุกคนไปกดตะกร้าก่อน
ถ้าจบ LIVE นี้ไปแล้วนะครับทุกคนถ้าจบ LIVE นี้ไปแล้วยังไงถ้าสมมติราคามันเด้งกลับไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหมือนเดิมยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับ
เออ
ไลฟ์นี้เอาราคานี้เฉพาะ LIVE ของพี่กันจอมพลังนะครับทุกคนครับ
เออ มีแค่ที่กันจอมพลังนะครับมีแค่ที่ช่องผมทุกคนเจ็ดสิบเก้าจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าปกติทุกคนถ้าใครติดตามเขาอ่ะ
อืม อ่า
เขาไม่ได้ขายราคานี้นะ
อ่า
ไม่มีราคานี้ไม่มีที่เขา
ไม่มีเลย
แล้วของเขาเนี่ยนะเขา เอาเขาไม่ลงใน
เออ
TikTok ทุกคนไปดูตะกร้าก่อนของเขาคือ
ฮึบอ่า
เฮ้ยวันนี้ดูเบาๆไหมถึงร้อยบ้านยังฮะถึงร้อยบ้านยัง
สองสองร้อยบาท
ว้าย
โอ้ยเขาแหลกอยู่แล้วทุกคนเขามาแรง
ขอบคุณครับ
มาแรงป่ะ
เดี๋ยวกดกระดิ่งให้
เอาหน้าดำรอไว้เลยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่เบนซ์ไปเลยพี่เดี๋ยวจัดการจัดการให้ตรงนู้นนู่นน้องผมรออยู่ครับพี่
นี่ดูดิ
ไปไปไปเลยหน้าดำเลย
นี่ดูดิมันมันยืดแบบปกติฟองมันไม่เคยเห็นแบบยืดแบบนี้เนาะ
เอาดิทำให้ก่อนมานี่เลย
ใช่
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ยิ่งฟอกยิ่งยืดเป็นสบู่เอาไปถูหน้าหรือเอาไปถูตัวก็ได้นะครับทุกคนครับมันจะเคลียร์ผิวเปิดผิวดีมากไปทาครีมทาเซรั่มต่อที่ทุกคนมีอยู่ดีมาก
อุ้ยดูดิมันยืดเนาะ
มันยืดจริง
นะทุกคน
ยืดดีอะ
นี่ เราได้คอนเซปต์มาจากเมือกของแพลงก์ตอนครับทุกคน
ทุกคน เราจะทดลองให้ดู
ว้าว
ว่ามันสามารถแบบล้างได้สะอาดหมดจดจริงๆมา
โอ้โห
โอ้
นี่ยังไม่ถึงพันเลยนะเนี่ย
มึงรอให้มันถึงพันบ้านก่อนก็ได้
เออนี่นี่ดำรอไว้เลยเดี๋ยวไม่ดำไม่สนิท
แล้วถ้าเกิดมันไม่ถึงพันบ้านอ่ะ
เออถึงนี่แล้วเขาขายเป็นหมื่นบ้าน
ให้มันถึงก่อนก็ได้
เออดำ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 ตาไว้
ปิดปากก่อนปิดปาก
เดี๋ยวผมล้างให้ครับพี่
แล้ว
ถึงอยู่แล้วเฟด้าเนี่ยเขาเนี่ยทุกคนรอบที่แล้วมาเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบ้าน
เบน อืม อืม
ทุกคนรู้ราคาอยู่แล้วน้องเนมเนี่ยคนติด
สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบ้าน
ครับขอบคุณครับทุกคน
คนตามเนมเนี่ยนะเกือบสิบล้านนะรู้เปล่าว่าเขาคนติดตามเกือบสิบล้าน
สิบ
แล้วของเขาเนี่ยนะ ถ้าเขาไม่แน่จริงอ่ะเขาปล่อยของไม่ได้ขนาดนี้นะ
ค่ะ
ของเขาคือนี่ของ TikTok นะครับ
อืม
ใครก็เอาเขาไม่ลง
ตอนนี้สบู่เฟด้าขายไปแล้วในตะกร้าเอาแค่เฉพาะ
จริง
เอาแค่เฉพาะตอนนี้หน้ากูดำหรือยังเนม
ช่องทางเดียว
ได้แล้ว
ใสๆอยู่
ดำแล้ว
ดีแล้วพี่
เออดำดำนะ
ใสๆอยู่
ถ้าถึงหนึ่งพันบ้านพี่จุ๊บจิ๊บด้วยใช่ไหมครับพี่
อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่จิ๊บพี่จิ๊บบอกหนูใช่ไหมเมื่อกี้
พี่จุ๊บจิ๊บด้วยดิพี่ใช่ไหม
ใช่เหรอ โอ๊ยเอา
ก็พี่เพิ่งบอกหมิวเมื่อกี้
อ่า
อ่า
อุ้ยตกใจหมดเลย
ห้าร้อยบ้าน
ขอบคุณครับ โอ้หนึ่งพันบ้านนะทุกคนนะผมอยากเห็นพี่จุ๊บจิ๊บหน้าดำนะครับพี่
เอาทุกซอกเลยใช่ไหม เอาทุกมุมเลย
จากปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับกดสั่งที่ตะกร้าตอนนี้เหลือเพียงเจ็ด
ทุกคนดูดิ
เจ็ดสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทเฉพาะ LIVE ที่กันจอมพลังนะครับทุกคนครับ
ไอ้จิ๊บ
มาแรงมากทุกคน
อืม
ราคานี้มีแค่ที่ LIVE กันจอมพลังนะ
มาแรงมาก มีแค่ที่นี่นะครับมีที่ที่
จิ๊บ
LIVE กันจอมพลังเท่านั้น
จิ๊บ จิ๊บเยอะไปจิ๊บเยอะไป
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะ
เยอะไป
มีเก็บปลายทางด้วยนะคะคุณ
ล้างออกไหมเนี่ยถ้าเยอะขนาดนี้
มันจะล้าง
พี่ขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออก
เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยว แป๊บนะมึงจะแหย่ไปในรูหูมันทำไม
เดี๋ยวล้างไม่ออก
เอาจะได้ดูว่าทุกซอกทุกมุม
มัน
มีเก็บปลายทางนะ
มันตัดต่อไม่ได้นะพี่ใน LIVE เนี่ย
ทุกคนอันเนี้ยถ้าใน TikTok เนี่ยอย่างเงี้ยเขามีกี่แบรนด์นะมีเยอะมาก
อืม เยอะครับ
ถ้าเป็นสบู่นี่เยอะมากนะ
เยอะ
ค่ะ
ผมถือผมว่าเกินเป็นพันน่ะ
อ่าครับ
เกินพันแบรนด์แต่ของเขาคือของ TikTok
เผาคนเผา
หกร้อยบาทค่ะ
ใครเอาเขาไม่ลงหกร้อยบ้าน
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วถ้าทุกคนตามเขาดี
ใครไอ้นี่ใครอ่ะ
<laughs> ถ้าทุกคนตามเขาดีๆนะราคาเนี้ยไม่เคยเขาขายอยู่ก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ
ครับ อืม
เฉพาะที่ช่องผมเท่านั้นเจ็ดสิบเก้า
ไอ้เจ๊
ไม่กดไม่รู้จะพูดยังไงกดครับ
กดเถอะ ใครใครช่วยกดให้มันถึงพันบ้านทีวะ
พี่พี่ขาชำ
หนึ่งพันบ้านนะครับที่จุ๊บจิ๊บหน้าดำด้วยนะครับ
อ่า
เย้ รอเลย
อยู่ที่เบนซ์แล้วจะให้ผมดำขนาดไหน
อ่
ไม่หนูเอง
ไปไปไป
า
หนูเอง
กระมังเข้ามาไปไปไป
อ่าได้ได้มามา
ชำระเงินด้วยนะคะคุณพี่ขาบอกเลยว่าวันนี้นะคะโปร
กดเลยจ้า
มันเปื้อนนะครับพี่ขอโทษทีนะครับ
โมชั่นของเราพิเศษนะจ๊ะเจ็ดร้อยบ้านค่ะ
ราคาดีมาก
เจ็ดร้อยบ้าน
โอ้ขอบคุณครับ
ของมันส่งตัวเองทุกคนของมันส่งตัวเอง
ไม่ต้องขายเลยอ่ะ
เออ
ลูกค้ากดเองอยู่แล้วเพราะเขาเคยใช้
ใช่
ใช่
นะครับเอฟซี
มาเดี๋ยวให้พี่
เขาเยอะด้วย
พี่เบนซ์ล้างหน้าให้ดู
เนี่ยมีคนบอกใช้ทุกวัน
นี่ไม่ถึงพันเลยนะ
ใช่
แล้วหนึ่งพันเอาพี่
แล้วผมโคตรชอบฟอง
อ๋อโอเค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 
จุ๊บจิ๊บเลย อ่า
ผมชอบฟองกับชอบกลิ่นเขามากเลยอะ
มามามา
นี่นี่นู่นพี่กำลังอยู่นู่นพี่นู่น
ฟองเขาแบบมันนุ่มมัน
เอาวิ่งวิ่งมาลองดูซิลองดูดิดูดิว่าล้างหน้าออกไหม
พี่พี่ค่ะอย่าค้างตะกร้านะคะ
อะไร
ตอนนี้นะคะมีคนค้าง
อ่ะ ไหนออกนะ
อ่าตรงนี้ก็ได้ยืนพี่ยืนตรงนี้
ตะกร้าอยู่นะ
อ่า
ชำระเงินกันด้วยนะคะ
ดูนะฮะ
ผมช่วยครับ
โอ้ยไม่ต้องลงน้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยพี่
ไม่ต้องเลยพี่เอางี้เลยปาดไปเลยครับนี่ดู นี่ มันจะดูดมันจะลากนะ
แปดร้อยบ้านแล้วจ้า
แปดร้อยบ้าน
ครับ เนี่ยพี่ก็ล้างอย่างเดียวเลยไม่รีวิวช่วยผมเลยเนี่ยพี่พูดหน่อยสิ
เอออย่านิ่งดิเออ
ฮะ
ช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อย
พี่พี่ค่ะกดยืนยันใน
แค่หายใจยังหายใจไม่ออกอยู่นะตอนนี้
ฟอง
หนึ่งก้อนเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะคุณพี่
ฟองโคตรนุ่มเลยอ่ะ
ทำไมไลฟ์พี่กันเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ย
ซื้อตอนนี้โอ้โห มีคนบอกว่านะคะ ซื้อสามก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ กดยืนยันออเดอร์กันก่อนได้เลยค่ะ
ฟองโคตรนุ่มเลยอ่ะ ทุกคน
จะไปล้างไงฟองก็ไม่หมดเลย ฟองมันไม่หมดเลยดิ
คุณก็ถูไปก่อนมันเป็นแบบแพนต้อนไง
ชำระเงินกันด้วยนะคะ
อ่า เฮ้ยออกไหมออกไหม
เฮ้ยเฮ้ยขาวเลยขาวแล้วเออขาวแล้ว
ออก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 โอ้
โอ้โหเฮ้ย
อันนี้ล้างแค่คร่าวๆเดี๋ยวค่อยไปห้องน้ำ ออกไหม
ไหนดูดิ
อืม
ผมว่าออกอยู่นะผมว่าออกอยู่นะพี่นะ
ฟองโอ้ไม่
ลองดูนะลอง
หนึ่งก้อนเจ็ด
ฟอง
ดูลองดู
สิบเก้าบาท
ไม่หมดสักทีเลย
เออเออ
ค่ะนะ
ฟอง
เออเออ
คะมีเก็บปลายทาง
ดีครับฟองดี
เออหน่อยหน่อยหน่อย
ด้วย
ทำไมแบรนด์มันฟองเยอะจังไวะเนม
หน่อยหน่อยหน่อย
เก้าร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณครับหนึ่งพันบ้านทุกคนไปครับพี่จุ๊บจิ๊บรออยู่นะทุกคน
อ่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
เอ้ยไม่ใช่
เร็วจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอ้เฟด้ามาแรงมากเลยอะทุกคน
เอาล่ะเอาล่ะ
ดูดิ
เออสดชื่น สดชื่นมากเลย
เออได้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 เราเรียกฟองเอาไหนนะเอาเติมฟองหน่อยพี่กันเอา
มันยังไม่ขาวๆ
ถ้าเติมหน่อยสดชื่น
เติมฟองหน่อยเออเออให้มันนุ่มอ่ะเออ
ใครใครเป็นสิวนะทุกคนตัวนี้นะมันเปิดผิว
พี่รีวิวหน่อยไหมเป็นไงบ้างแสบตาไหมแสบ
พูดด้วยพี่เบนพูดด้วย
เคลียร์ผิวดีมากจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทในตะกร้าจบไลฟ์ที่กันเด้งกลับไปราคาเดิมนะครับทุกคนครับ
เออฟองไม่หมดสักที
เอาตะกร้ามาลงทีนี้เอาตะกร้ามาลง
เงินกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะกดยืนยันออเดอร์กันด้วย
สดชื่น
อย่าลืมนะกูนี่แหละเปลี่ยนแบรนด์ได้แล้วเปลี่ยนแบรนด์เรื่องได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ตอนนี้นะคะจะถึงหนึ่งพันแล้วนะเร็วเลยเร็วจ้า
พี่
โอ้เร็วมากมาเร็วมาก
เฮ้ยเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะนะ
โอ้โหแล้วคนเม้นเต็มเลย
โอ้โห
อันใหญ่นะ
โอ้
ชิ้นใหญ่เลยนะ
ชิ้นใหญ่แ
ก้อนใหญ่มาก
โอ้สบู่ไปได้ที่มาผมครับ
ล้วฟองโอ้โหท่วมแบบนี้เลย
มีคนแบบเชียร์เฟด้าเยอะมากแล้วเขาเป็นแบบของ
เออ
TikTok นะแล้วแบรนด์นะมีเป็นพันๆแบรนด์แล้วเอาเขาไม่ลง
อืม
อืม
แล้วแล้วอันนี้
เขาเนี่ยคนติดตามหลักสิบล้านถ้าเขาไม่แน่จริงเขาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้
เออ
หนึ่งพันบาทหรือยังครับ
เออ
คุณภาพไม่ต้องพูดถึงทุกคน
มันมาแล้ว
ยี่สิบวินาที
เฮ้ย
โอ้โห
ไป
เย
หนึ่งพันบาทแล้้ว
โอ้โห
กดสั่งเข้าไปเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเฉพาะไลฟ์ของพี่กันจอมพลังนะคร
อั่า
บ
เออ
เริ่มมันจะหมดไหมเนี่ยวันนี้
อืม
เออ
โอเค
ครับ
เย้
โอ้ก็ดูดิ
ตามพี่เบตามพี่จุ๊บจิ๊บแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอผมอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยหนูเล็กเอาให้ผมหน้าดำอ่ะ
ฮะ
อ้าวต้องพี่หนูเล็กช่วยแล้ว
หนูเล็กหน้าดำให้หน่อย
มา
ได้ไม่แล้วดำคนเดียวยังไม่พอเหรอเราเห็นแล้วนะว่ามันล้างออกสะอาดมาก
เออล้างเกลี้ยงนะเมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะ
อืม
ก็สัญญากับคนดูไว้ไง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
สายัน
อ๋อ
เขาคิดว่าเราไม่ทำจริงไม่ทำตามสัญญา
สายัน มามามา
<laughs> แม่
นิด
อ่า
เอา
เดียวพอนิด
ตาตัวเอง
คนกดกันใหญ่แล้วทุกคนกดตะกร้าจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทกดเลย
เดียวนิดเดียว
ฝากกดหัวใจให้พี่กันจอมพลังด้วยนะคร
มาเลยัจ้ามา
บ
มันเจ็บนั่นน่ะมันผ่านอ่ะ
เลยจ้า
พี่พี่ขาอย่าค้าง
เออเอาดิ
มันผ่าน
ตะกร้ากันนะ
ราคามีเฉพาะช่องผมช่องเดียวเท่านั้นนะครับ
มานี่มาใกล้ๆนี่
ใช่ครับ
ช่องอื่นไม่มีราคานี้นะมีแค่ที่ผมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทนะ
มานี่ลงนี่
ใช่
เออ
ครับมา
แล้ว
ใช่เออเอ้ยเอาอะไรอ่ะ
พี่พี่ขาชำระเงินกันด้วยนะคะอยากได้กี่ก้อนกดไปได้เลยค่ะซื้อตุนได้ซื้อตุนได้เลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่านะคะ
เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ว่ากี่ก้อนพี่กันน่าจะ
วันนี้นะคะอยู่ในช่องพี่กันนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น
กี่ก้อนพี่กันหน้าดำกูไปล้างมือก่อนดีกว่า
จากราคาปกตินะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยไปไหนอะ
ขอบคุณครับ
เหมือนก้อนไหมป๊าป๊าเหมือนก้อนป๊าป๊าล้างไหม
เออเขาพิมพ์อยู่ว่ากี่ก้อนพี่กันหน้าดำไปเช็คมือ
ยืนยันออเดอร์กันด้วยนะคะ
อยากเห็นพี่หนูเล็กหน้าดำจังเลย
อ่า
อืม
เดี๋ยวไม่อยู่ไหว
ถ้า ถ้าพี่หนูเล็กหน้าดำจะซื้อเลยเอ้ย
เออเออ
อืมไม่มีนะ
<laughs>
เจ็ดสิบเก้าบาทครับจัดได้เลยฮะ
ไม่มี
จากปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเฉพาะ
นี่นะ
LIVE ของพี่กันจอมพลังนะคร
เอั
บ
อโอ้ผมเป็น เอฟ ซี อยู่นะฮะมาดำยังโอเคยัง
อ่ะโอเคแล้วพี่เดี๋ยวรอนุ่นมาก่อนนุ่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 นอ่า
อ่ามา มามาลองน้ำ เออนี่เปลี่ยนน้ำให้ด้วย
มา
เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะมีเก็บปลายทางด้วย
อ่ามา
มาครับโทษนะครับ
พี่ๆค่ะยืนยันออเดอร์กันด้วยนะคะ
ครับ
นี่ดูดู
อือ
โอ้โห
เฮ้ยนุ่มอ่ะฟองนุ่มอ่ะ
นี่
ฟองนุ่มมากนะเฮ้ยมันยืดด้วยว่ะ
เออ เฮ้ย
นี่อันนี้คือแบบถูตัวด้วยได้ไหม
นี่ ถูตัวได้ครับถูหน้าถูตัวได้หมดเลยคร
เออแต่ว่า
เหรอ
ับ
แบบฟองมันเยอะดีอ่ะ
เฮ้ยทำไมฟองมันขนาดนี้
เนาะ
โอ้
เฮ้ยนุ่มจริง
ว้าวอ่ะ
เฮ้ยมันเก๋มากเลยทุกคน
นุ่มจริง
จากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบเก้า
อืม
อันนี้คือ นี่นะของ TikTok นะใครเอาเขาไม่ลงนะผมเน้นเลยนะผมอยากทุกคนไปกดตะกร้าแล้วไปดูก่อนว่าของเขาเนี่ย
พี่จะทำ เนี่ ย มาดูกันครับทุกคนออกไหม
คือของแท้ในพันในพันเจ้าเนี่ยของเขาคือนี่นะ
อ่าตอนนี้ของปลอมเยอะมากนะครับตะกร้าแท้นี่ก็กดได้ใน LIVE ของพี่กันจอมพลังเลยนะครับทุกคนครับ
เออ
อ่า
แม่
เออเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมเนวล้างให้เสร็จก่อน
อ่าล้างเลยครับพี่พี่ล้างลองล้างดูลองล้างดู
เออ
โอ้แล้วมันจะกลับมาสะอาดไหมเพราะเอามือที่ใช้ถ่านกลับไป
ฟองนุ่มมาก
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมันออกจริงด้วยว่ะ
อืม
เอากระมังต่ำเลยพี่เขย่งไม่ถึง
<laughs>
ช่วยผมช่วยผมช่วย
โอ้โห เฮ้ยแน่นอนอ่ะตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยพุ่งเข้าไปพันสองร้อยบ้านแล้วนะ
อืม
พุ่งขึ้นไปพันสองร้อยบ้านแล้วนะทุกคน
เฮ้ยเออ
ทุกคนครับใคร ใครที่เป็น ที่หน้านะครับทุกคนสามารถเอาไปช่วยได้นะครับทุกคนครับ
อ่าถ้าไม่กดวันนี้ราคากลับไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทุกคนไปดูหน้าช่องน้องเขาก่อนนะเขาไม่เคยปล่อยราคาเจ็ดสิบเก้านะ
อืม อืม อืม
ที่นี่นะครับช่องผมเท่านั้นกดเลยครับเฟด้า
แล้วตอนนี้ ยอดขายของเรานะครับทะลุไปแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนก้อนนะครับทุกคนครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนก้อนทุกคนโอ้โห คือเขาเอาง่ายเขาไม่ต้องลดเยอะเขาก็ขายได้
อืม อืม
เออ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
เขาไม่ลดเยอะเขาขายได้แต่ที่เขาทำราคาเงี้ยคือเขาน้องรักผม
เฮ้ย
ง่ายๆเลย
ขอบคุณคร
เด้อัเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำมาเพื่อช่องเรากันจอมพลังแล้วทุก
บ
ใช่
คนจะไม่ได้ราคานี้กดตะกร้าสิครับ
จริงๆมีหลายคนนะครับมีหลายเจ้าที่ขอราคานี้เยอะมากแต่ว่าผมไม่ได้ให้เลยนะครับให้แค่เฉพาะใน LIVE ของพี่กันจอมพลังเท่านั้นครับผม
โอ้โห
เย้
อ๋อข้าวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้มีข้าวด้วยเหรอ
อ่า
จริงป่ะ
ดูดิหน้าใสกิ๊กเลย
เอ อโอ้โห
เฮ้ย
นุ่มเลยอ่ะ
โอ้โห
คือฟอร์มมันว้า
กว่าจะ กว่าจะล้างของมันออก
ทำไมอ่ะ
มันนุ่มแล้วเกิน
อ่า
หน้ามันดี
มันจะดูดมันจะลากครับทุกคนมันจะค่อยๆดูดค่อยๆลากนะครับสิ่งสกปรกออกไปได้ดีมากๆนะครับทุกคนครับ
ถูซะหัวล้านหมดแล้วเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ย
ไปหมดแล้ว
ข้างหน้าไปหมดแล้วเลย
เฮ้ยไปไปปลูกมาแล้ว
เออปลุกมาแล้ว
จริงเหรอ
ปลูกมาแล้วแต่ว่าเขาใช้เวลาอยู่
เอาเหรอ
อ่า
เนี่ยพอ LIVE ต่อปุ๊บพวกพี่หน้าใสเลย
รอรอใส่ปุ๋ย
เหรอ
เออเฮ้ย
นะ LIVE สดหน้าใสเลยสดชื่นเลย
เออ หน้าฉ่ำเลยว่ะ
เฮ้ยหน้าชาม
เออ
เออกดได้เลยฮะเจ็ดสิบเก้าบาทกดเล
อืม
ขอบคุณครับ
ย
ยังไงนะพี่ๆตรงไหนต้องขอโทษด้วยนะถ้าสมมติว่าลง LIVE ไปแล้วมันกลับไปราคาเดิมใครกดไม่ทันผมขอโทษนะครับทุกคนครับราคานี้เฉพาะ
อ่า
LIVE เฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทกดสั่งได้เลยที่ตะกร้านะ
เออ เย้
อ่า
ครับ
แล้วเฟด้าเข้าทุกคนเลยเฟด้าไม่เคยให้เราสองคนรีวิวเหรอ
กดเลยครับ
ก็นี่ไงวันนี้ไง
อ๋อให้แล้วเหรออ๋อ
นี่ไงนี่
เนี่ย
เออนี่ฟองแบบโอ้โหนุ่มๆแบบนี้เลยฟองเยอะมาก
นี่รีวิวแล้วเนี่ย แล้วฟองเขาเนี่ย
อืม
เอาลองอีกทีดิ
แบบเนี่ยทิ้งไว้ข้างนานเห็นป่ะ
เป็นฟองเอ้ย
เฮ้ย
ฟองเนี่ยทิ้งไว้ตั้งนานอ่ะฟองมันยังฟูยังยืด
เออ
อ่านี่ครับ
เออดูดิ
ปกติเนี่ยถ้าเราวางเนี่ยมันน่าจะไอ้นี่แล้วนะ
ถ้ามันจะ drop ลงครับพี่แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่
ใช่ป่ะ
drop เลยครับ
เออว้าวเลย
พัน
เพราะว่า
เออ
ห้าร้อยบ้านแล้วค่ะ
พันห้าร้อยบ้าน
พันห้าร้อย
ขอบคุณครับ
โอ้โหเขามาแรงจริงมาแรงจริง
เราผลิตจากโรงงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับถามว่าโรงงานดีมันดียังไงนะครับสิ่งของพวกนี้เรามาใช้กับหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งของของเรามันต้อง
เนี่ยมีคนบอกสั่งสองอันแล้ว
มันต้องสะอาดด้วยนะครับทุกคนครับอ่า
นะ มาแรงมาก มาแรงจริงนะครับกดเลยครับกดเลยครับ
เออ
ครับอย่าลืมฝากกดหัวใจให้กับพี่กันจอมพลังด้วยนะคร
อ่า กดเลั
บ
กดเลยครับ
ยกดเลยกดเลยครับ
ราคานี้เฉพาะไลฟ์กันจอมพลังนะปกติพี่เนมก็ไม่ได้
เดี๋ยวรอ
LIVE เองนี่ใช่ปะ
พันห้าร้อยบ้าง
ไม่เคย LIVE เลยครับไม่เคย LIVE เลย
เออ พี่เนมไม่เคย LIVE เองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะกดได้ก็คือต้องที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะ
เออ
อุ้ย
อ๋อ
นี่เจ้าของเขามาเองโดยที่แบบ ปกติไม่เคย LIVE อะวันนี้มา LIVE ขอหมื่นบ้านไปเลยไหม
เออ อะไรอยากเห็นคุณหนูเ
ค่ะ
เล็กหน้าดำ
แน่ ดำไม่ได้ฉันสะแต่งหน้ามา
หมื่นบ้านแน่นอนถ้าพี่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังหน้าดำเฮ้ยใครคอมเมนต์อ่ะ
อ๋อ อ่ะพี่หมิวอ่ะพี่หมิวอ่ะเฮ้ยพี่หมิว
พี่ผู้หญิงไปสองคนนะ
ไอ้พี่หมิวอ่ะ
นี่ฉันเป็นกระเทย
เออ
ฉันเป็นกระเทยใช่ค่ะฉันเป็น
เอาเหรอไปกันเลย
ไอเนมจะเล่นพี่หมิวซะแล้ว
ผู้หญิง
เอ้ยเออดีว่ะ
ใจเย็นกลัวทุกคนตกใจอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
พี่พี่คะอย่าหาตะกร้านะคะ
แจ๋วเลย
ตอนนี้นะคะ น้องยังให้กดอยู่นะใคร
ยังให้เรื่อยๆครับทุกคน่
ใช
ค่ะ
พี่ไปนั่งกันนะดูดิ
เดี๋ยวเอากลับไป
เฮ้ย
โอ้สั่งบางคน
ฟอกรีวิวให้ที่บ้านได้ไหมอันเนี้ย
ได้เลยครับ
มาแรงมาแรง
มันมันดู
เฮ้ยดี
มาก
นุ่มๆ
ดีดี
บางคนสั่งสองก้อนสามก้อนนะพิมพ์เข้ามายังไงทุกคนรีบตุนกันไว้นะครับมีจำนวนจำกัดถ้าของหมดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับใครกดไม่ทันนะคร
อันนี้ดี
เอั
บ
ออันเนี้ยอันเนี้ยตุนได้ก็ตุนเพราะว่าตัวของราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหลือ
อันนี้เขามาจากที่เกาป่ะเนี่ย
จาก
เจ็ดสิบเก้ามัน
ใช่
มัน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ไม่มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยบ้าน
ครับสารสกัดเนี่ยนำเข้ามากมายเลยครับจากเกาหลีจากเม็กซิโกจากเยอรมันเลยนะครับทุกคนครับ
โอ้โห
ด้านหลังเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะนี่ราคาวันนี้อยู่หน้าหน้างานเนี่ยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
แล้วราคาเนี้ยไม่มีที่ไหนมีเฉพาะช่องผมเท่านั้น
เออ
น้องเขาลดให้พิเศษเฉพาะช่องผม
ค่ะ ใช
เฉพาะช่องข่องพี่ชายนะครับพี่กันจอมพลังนะครับทุกคนครับเจ็ดสิบเก้าบาทกดได้เลยครับที่ตะกร้าครับ
เออ โอ้โห
โหราคานี้ไม่เคยมีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษที่อื่นด้วยนะครับที่ไม่ได้ให้ราคานี้ให้แต่พี่กันนะครับทุกคนครับ
อืม
คนอยู่ในตะกร้ายังเป็นพันน่ะตอนเนี้ย
อืม
ค่ะ
ถ้าท่านไม่กดตอนเนี้ยไม่รู้ไปกดตอนไหนนะ
มาไหล
ถ้าท่านดูตะกร้าเอาง่ายๆแค่ท่านเข้าไปดูตะกร้า ท่านก็จะรู้แล้วนะ ว่าของเขาของจริงหรือเปล่า
อืม
ๆอืม
อืม
จริงเขาอย่างนี้ครับ
นี
อ่า
จากเป็นพันเป็นหมื่นเจ้าของเขาคือ
่ นี่
อ่า
นี่ครับ
ใครที่สงสัยนะครับว่าพี่กันหมายถึงว่าอะไรลองกดเข้าไปดูที่ตะกร้าแล้วเลื่อนลงมาดูนะครับ
มันขึ้นบอกเลย
มันขึ้นบอกเลยว่าสบู่เฟด้าตอนนี้เราอยู่ในโหมดไม่ได้หมดโหมดสบู่นะพี่คือเราไม่ติดเราเกินมาแล้วเราไปโหมดผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเลย
ใช่
โอ้โห
โอ
มารวมทั้งโฟ้มล้างหน้าเจลล้างหน้าอะไรพวกนี้คือสบู่เฟด้าอยู่นี่นี่ครับ
โอ้โหนำขึ้นไปเล้ย
โอ
อยู่ตรงนี้เลย
พันแปดร้อยบ้านค่ะ
พันแปดร้อยบ้าน ไม่ได้อยู่แค่ในโหมดของโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าด้วย
อ่าไม่ได้อยู่ในบทสบู่อยู่ไปจัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ล้างหน้าครับพี่
โอ้โห
อ่า
คือข้ามไปอีกขั้นหนึ่งนะ
ใช่เพราะว่ามันคุณภาพจริงๆ
ใช่
เออหลุดแบบ
นี่ไม่ต้องพูดขายก็ขายได้ไปถึงสามสี่พันบ้านแหละ
เนี่ย
อ่า
ใช่
เนี่ยอยู่เฉยๆแบบไม่ต้องขายอะไรเยอะ
ใช่
ดูแค่ฟองหรือคนแค่ดูในตะกร้าคนเขารู้จักอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยคนตามหน้าช่องกับคนตามจะสิบล้านแล้วนะ
พันเก้าค่ะ
ใช่สิบล้านครับถ้ารวม
แล้ว
พันเก้าแล้วค่ะ
ทุกช่องทาง ขอบคุณครับ สองพันบ้านไปวันนี้พอแค่นี้ดีไหมฮะทุกคน
เอ้
สองพันบ้านไปเพราะว่าเมียยืนอยู่ข้างหลัง
ย เออ
เหมือนจะโกรธแล้ว
เออ
เหมือนจะโกรธแล้วนะครับ
อ่ะน้องให้แค่บอกว่าสองพันบ้านเองนะ
ถ้าไงใครไม่ทันขอโทษนะครับพี่นะขอโทษนะครับจากปกติ
อ่า
เออ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทกดได้เลยที่ตะกร้านะครับเจ็ดสิบเก้าบาทเฉพาะ LIVE ของพี่กันจอมพลังครับทุกคนครับ
อ่า
อ่าทุกคนกดเล
เย่ กดเล
ย
ยใครใช้อยู่แล้วนะกดไปตุนไว้เลยนะเพราะ
เนี่ย
อืม
โปรนี้ไม่ได้มีที่ไหนนะมีแค่เฉพาะ LIVE นี้นะทุกคนกดตุนไปเลยสองสามก้อนก็ได้ใช้อยู่แล้วไง
เอาไปถู
ตุนตุน
เออ
เอาไปถูหน้าถูตัวได้เลยนะครับทุกคนถูหน้าถูตัวก็ได้นะครับนี่สามารถใช้ได้เลย
ตุนไว้เลย
อ๋อใช้ได้ทั้ง
โอ้เอาไปตุนเลย
แล้วฟองมันนุ่มอ่ะ
ตัว
สองพันบ้าน
ขอบคุณครั บขอบคุณคร
โอ้โหั
บ
โฟมและฟองนุ่มๆแบบนี้เลย
โอ้โห มาด้านหลังมาแล้วมา
เอาเพลงเร็วเพลงเร็ว โอ๊ย
โอ้ย
หลับแล้ว เร็ว
มาเซ็กซี่เลย
อ๋ออันนี้จะมาชุดทุกพันบ้านใช่ไหมพี่อ่า
อ่ามาทุกห้าห้าร้อย
อ่า
อ่า
โอ้โทษทีครับปุ้มปุ้ม
ยังไหลเรื่อยๆนะคะยืนยันออเดอร์
โอ้โหไหลไหล
ได้เลยนะคะ
ไหลจริง
ที่รักสองพันห้าร้อยบ้านได้ไหม
อ่า
สองพันห้าร้อยบ้านให้ลูกค้าในไลฟ์พี่กันได้ไหม
ได้ไหมด้านหลัง สองพันห้าร้อยไหวไหม
ต้องถามพี่กันได้ค่ะ
ต้องได้อยู่แล้
เย
วระดับพี่ต้องได้อยู่แล้ว
้
เพราะว่าอยากให้คนดูกดเพราะว่าตอนนี้มันคุ้ม
อืม
ค่ะ
มันหาอย่างนี้ได้ที่ไหนเขาก็บอกแล้วว่ามีแค่ช่องผมช่องเดียว
เออ
อืม
แล้วทุกคนดูราคาดิจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบเก้า
อืม
แล้วสบู่เฟด้าไม่ใช่ของที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยมันทั่วไป
อืม
เขาคือของโหมดครับ
อ่า
นี่ใช่
ของโหมดเลยต้องเรียกว่าอย่าเรียกว่าหมูนะเรียกว่าโหมด ทุกคนเข้าไปดูตะกร้า
แล้วสารสกัดนำเข้าด้วยนะอันเนี้ย
อืม
เออทุกคนเข้าไปดูตะกร้าครับ
เป็นสารสกัดนำเข้านะครับทุกคนผลิตจากโรงงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับทุกคนทุก
วัน
ค่ะ
คนจะได้ใช้ของสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวแพ้กลัวแสบกลัวคันนะครับทุกคนใครเป็นสิวแล้วนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
อ่า
เออ
โอ้
สองพันสองร้อยบ้านค่ะ
เชื่อว่า สองพันสองร้อยบ้าน
โอ้
ใช
เก็บได้เลยเก็บได้เลย
่
ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นคลิปของน้องเนมอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
เคยเห็นคลิปว่าแบบสบู่นี่ออกมาราคาเท่าไหร่ออกปล่อยยังไง
ครับ ครับ
เคยเห็นอยู่แล้วแต่วันเนี้ย
อืม
ทุกคนราคาเขาเขามาดั้มสนุกสนุกที่นี่อ่ะ
ครับ
อืม
ขายเอาสังคม
จริงๆอ่ะเขาเออเขาปกติเขาขายดีอยู่แล้วเขา
ขายเอาสังคม ครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องลดเจ็ดสิบเก้าเขาก็ขายเป็นล้านก้อนอยู่แล้ว
ใช
ครับ
อัน่เนี้ยแค่เอามาให้แบบพี่น้องเฉยๆเลย
แต่วันนี้อยากให้สิทธิพิเศษเฉพาะใน
อืม
LIVE ของพี่กันจอมพลังนะครับทุกคนที่ผมขายในปกติเราได้โค้ดลดเยอะก็จริงแต่ว่าไม่เคยได้ราคานี้ในประวัติศาสตร์นะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเฉพาะ LIVE ของพี่กันครับ
โอ้ กดเลย แล้วบอกเอาจริงนะตั้งแต่รู้จักกับพี่กี้พี่เนมมานะสองคนนี้คือผิวดีตลอดเลยนะ
เออใช่ใช่
ขอบคุณครับ
เออเขาผิวดีตลอดเลยทุกคน
เออ
ให้อีกสองร้อยบ้านสุดท้ายนะคะ
อันเนี้ย
อ่าตอนนี้
ให้สองสองเลยอีกสองร้อยบ้าน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ให้ยี่สิบห้านะให้ยี่สิบห้า
อุ้ย
สองสามนะคะ
สองพันสามร้อยบ้านแล้วตอนนี้
โอ้ขอบคุณ
สองพันห้าร้อยนะ
มีอีกสองร้อยบ้านรออีกสองร้อย
ครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเรา ดันไปเลยครับยังไงถึงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรคราวที่แล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบ้าน
โอ้โห้
โอ
อันนั้นเนี่ยแต่วันนี้คืออ่าจังหวะมาขำๆเวลาจะน้อยกว่าวันนั้นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะก็ ถือว่าว่าไปนะถือว่าสองพันกว่าขำๆนะวันนี้
อ่าเอาคำๆไว้ก่อน อืม
ตุนได้ตุน
อืม
กดได้กดนะครับอืม
ครับจากปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับใครที่อยากจะซื้อไปตุนอยากซื้อไปใช้นะครับทุกคนลองเปิดใจดูนะครับทุกคนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ใครแบบเอาไปถูหน้าถูตัวได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ใครตากแดดใครแบบอะไรเงี้ยเอาไป เคลียร์ได้เลยนะครับทุกคนครับอ่า
โอ้
ผิวแพ้ผิวแพ้ยากก็ใช้ได้
มีคนบอกสั่งหกสองก้อนไม่สั่งไปสองก้อนตกหกสิบเจ็ดบาทต่อก้อน
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ถ้าสั่งสามก้อนจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้สั่งสามก้อนตอนนี้คุ้มมากครับทุกคน
เฮ้ย
งั้นก็สามก้อนไปเลย
อันนี้ TikTok ช่วยอะ
ใช่ค่ะ
สิจ้ารออะไร
TikTok ช่วยทุกคน
ใช้ใช้คูปองส่วนลด
สองจากสองสองก้อนหกตกก้อนละหกสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
ใช่
สามก้อนร้อยกว่าโอ้โหอย่างนี้แล้วไม่กดรัวๆกดหลายๆก้อนไปเลยอะ
เหลือหกสิบเจ็ดบาทครับทุกคน
โอ้โห ลด
ห้าสิบห้า
เฮ้ย
อีก
สิบบ้านสุดท้ายค่ะ
ห้าสิบบ้านเพราะมาเร็วมาก
อีกห้าสิบบาทสุดท้ายพี่ยังไงใครไม่ทันขอโทษนะพี่นะ
ของเขามาเร็วมาก
โทษนะพี่
เฮ้ย มาเร็วมาก ทุกคน
ของจริง
จะสองพันห้าแล้วแล้วตอนเนี้ยคนแหมเสียดายนะเพิ่งมารู้ตอนหลัง
ใช่เนี่ยผมยังไม่รู้เลยมาแบบมาไม่ได้แจ้งไม่ได้เลยเลย
ว่ากดสองก้อนได้ตกเหลือก้อนละหกสิบเจ็ด
อืม
ใช่
สามก้อนร้อยร้อยกว่า สามก้อนอะไร
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
สามก้อนร้อยเก้าเก้าเหรอ
ปกติก้อนเดียวร้อยแปดเก้าวันนี้สามก้อนร้อยเก้าเก้า
เออ
โอ
โอ้ย
้
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้อีกสิบบ้านสุดท้ายนะคะ
สิบบ้านสุดท้ายครับ
โอ้โหมาแน่
หมอแคนเตรียมตัวเลยหมอแคน
มาแน่คนเพิ่งมารู้นะว่ายิ่งกดเยอะยิ่งถูกอีก
โอ้โห
เฮ้ย
คนเพิ่งรู้ว่ายิ่งกดเยอะยิ่งถูกอีกนะ
ใช่ครับนะครับฝากกด
ใช่
โอ้โหเฮ้ย
แชร์กันไปด้วยนะฮะ
มารู้ตอนหลังเนี่ย
นี่นะพี่นะมันถูหน้าถูตัวได้นะทุกคนซื้อไปเปิดไปเคลียร์นะทุกคนเนี่ยไอ้เมือกพวก
อ่า
เฮ้ย
นี้นะมันจะยืดแล้วมันจะลากสิ่งสกปรกออกไปดีมากนะครับทุกคน
สองพันห้าร้อยบ้านค่ะ
เย
ขอบคุณคร้ับขอบคุณครับ
มาแรงจริง คนเพิ่งมารู้ว่ายิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก
ฉลองให้น้องเนมหน่อยฉลองให้น้องเนมหน่อย
ไป
หนึ่งสองสาม
สองสาม แม่
เอาเฮ้ย
อ้าวทำไมมันสั้นเลยเมื่อกี้บอกยาว
เฮ้ยมัน
ทำไม
มันบอก
เลย
มันสั้นลงเรื่อยๆวะเจ๊
ไม่ละ
เฮ้ยเราวะ
อะไรวะเมื่อกี้อะไรมันจะโง่มาแถวนี้วะ
เออ
เพลงมันสั้นลงเรื่อยๆ